สวัสดีครับช่างเก่งแอร์กล้องวงจรนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผลิตภัณฑ์ แอร์ Carrier นะครับ ก็ผมแนะนำเทคนิคง่ายๆเบื้องต้นนะครับสำหรับท่านท่านที่ติดตามผมอยู่อ่ะวันนี้ก็มาดูกัน ครับเป็น แอร์ Carrier นะครับ อันนี้ก็อยู่กับ Carrier X Inverter นะ ผมมีเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการเช็ค Error Code นะครับ ก็จะเหมือนกับแบรนด์อื่นๆที่เราเคยทำนะครับ รีโมทเนี่ยมันก็สามารถเช็ค Error Code ได้นะครับสำหรับรีโมท Inverter นะครับ ก็ มันจะมีคำว่าเช็คนะครับกดเช็คเอาปากกาจิ้มก็ได้ จะขึ้นศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วก็เช็คหา error code นะครับ โดยการกดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ ที่เครื่องมันก็จะดังปิ๊บปิ๊บปิ๊บไปเรื่อยๆ จนมีอยู่สัญญาณหนึ่งมันดังปิ๊บปิ๊บแล้วสี ไฟสีน้ำสีน้ำเงินจะขึ้นด้วย ก็คือโค้ดนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูกันว่าโค้ดนี้ในตารางเนี่ย มัน มันเป็นอะไรนะครับ อย่างเช่น ผมมีคู่มือเนาะ มาเรียนแล้วก็จะมีคู่มือก็จะประมาณนี้นะครับ Error Code อันนี้ก็จะอยู่ด้านหลัง คือ Error Code ของ Carrier ก็จะมีแทบทุกรุ่นนะครับ ก็มาดูกันที่รุ่นว่ามันเป็นรุ่นอะไร อย่างเช่น ที เอส จี เอส ในตัวธรรมดาเนาะ ก็เป็นแอร์แขวนก็จะมีแบบนี้นะครับ มาดู X Inverter กัน Error Code ครับ ก็จะเป็นตัว Inverter ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Error Code ก็จะมีประมาณนี้ วิธีเช็คก็จะมีบอกให้นะครับ ในคู่มือ อ่ะ เราก็มาดูกันว่าสัญญาณโค้ดที่ขึ้นขึ้นอะไร อย่างเช่น ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ ก็เกิดจากอะไรบ้างนะครับ ก็ไปไล่เช็คโค้ดกันอีกทีหนึ่งว่า ว่าตัวนี้ ทำอะไรได้บ้าง พอเช็คโค้ดเสร็จแล้วนะครับ เราจะ run เครื่องนะครับ เราก็ต้องกดเคลียร์ด้วยนะครับ จะขึ้น เจ็ด เอฟ นะครับ ก็คือการเคลียร์โค้ด ของวัสดุชิ้นนั้นนะครับ ว่าอย่างเช่นเซนเซอร์เสียเราก็เปลี่ยนเซนเซอร์ แล้วก็เคลียร์โค้ดมันนะครับขึ้นอย่างนี้ แล้วก็เปิดเปิดปิดได้ปกติเลย จะไปแบบนี้ ทุกครั้งที่ทำก็ต้องเคลียร์โค้ดด้วยนะครับนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าท่านเปลี่ยนไปแล้วยังขึ้น error code อีก มันเหมือนหมายถึงว่ามันสามารถ run ไปแล้วแล้วแล้วมันมันทำงานไม่ได้นะครับ ยังติดโค้ดอื่นอีกก็ต้องซ่อมในโค้ดอื่นๆด้วยอีกเช่นกันนะครับอ่ะ ครับช่างเก่งไงกล้องวงจรก็ฝากไว้แบบนี้แล้วกันนะครับ ก็เทคนิคพื้นฐานนะครับ มีแหล่งเรียนรู้ให้ไปเรียนรู้นะครับ เพราะว่ามันจะต่อยอดของท่านได้อีกนะครับผมสวัสดีครับ